สำบายดีพี่น้องสำบายดี FC สุหมองสุบอนพี่น้องพอกันคือเก่า
เอาเอาลูกเอา
สวัสดีปะลุง
ส่องพอดีแทกพี่น้อง กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย
อืม
เจ้าหูยังคือสิมีหมังหือ
สบายดีพี่น้องโอ้ยหัวหิน
จี้ดำเพิ่นได้ล้านทรายมาแต่เช้า
ลงมาน้ำร้านซ้ำดูสิไปสุดเขาแล้วบ้าน
กินกับป่นกบท่านผู้ชม
ให้ชดน้ำแน่ร้อย
อ่ะลงมามา
มามาแคท
ละ
อืม
อ่ะกินมัน
ไปเอาบ่วงมาส่ง
กระถิน
อืม
มาดิปลาลูกมาลูก
สวัสดีป่าลุง
อ่ะถุงยาปลาลุงถุงยาปลาลุงช่องมือ
ไก่ทอง
มาเลย
ถุงยาปลาลุงช่องมือ
อืมบ่
กันหึงกันหึง
ไอ้แค่กิน
มามาพี่น้อง
หน่วยเดียวแล้วมันชุ่มหน่วยเดียว
กันหึงแล้วแล้วนะ
หน่วยนี้กำลังเหิม
โอ้ยไก่อยากดื้อกูว่านั่งอยู่ซื่อๆบ่เป็นติเดี๋ยวนี้
น้ำมาลูก
มีกฎบอก
ไป
อืมเอาบ่วงมาตีแม่แบบแบบอม
หืม
เมื่อติบเขาก่อน
มาแม่เลยแคท
มามาพี่น้องมา
กินแล้วรอยเอ้ย
เก็บเมื่อกี้กระปุ่นเด้อกำลังใหญ่
ใหญ่กว่านี้กินมาได้ว่าไงวะ
ผักกาดบ่ผักกาดตดบ่
ครับรถนี่
เอออีแม่ที่ไปสอนกุ้ง <laughs> ถึงจะมา
มันเกิดมา
โอ้
เก็บเอา
ถอนแล้ว
ยครับสุดยอดครับกุ้ง
แม่
อืมเลย
อีแม่ไปสอนกุ้ง <laughs> สิมาเก็บเอา
ไหนกูกินเลยกุ้ง
มื้ออื่นมื้อนี้จะไปนัดเขาซะก่อนไปลงยามมื้อเช้ากินยามแรงมันยาก
อืม
ก็จะแซ่บมั้ง
เสียแต่บ่มีมะกอกเด้นี่
ก็กูใส่ยัง
สวัสดีพี่น้อง
ซื้อมาใช้แว่ตลาดดงเนาะ
กุ้งนะลงสามบาทกัน
บ่แว่ตลาดดงซื้อเอามากอก
เนื้อเพื่อ
ไปไงที่ไปเนาะป้าที่ไป
น้องน้องน้องอีต่อ
น้องจอย
น้องมาสาวแหลมลงเลย
เขาบอกอืม
ได้สอนแต่อีแม่ก็ไปตอนหั่นแหละ
อืมอืมอืมไปต่อมาขึ้นเลยเพื่อนอยาก
มื้อนั้นฮอดแต่สร้างเฮ้ย
อืมมื้อนี้ไปช้ามาเลยก็เข้า
เห็นสั่งกินมาอืมคือจะอยากอืม
เอาแม่บักเทนก็ก็ลงมาน้ำลังเลี้ยวหาปะอีชาแดงมันบอกกินกุ้งน้ำกูติมันเมื่อเลย
อ๋อหมดเลย
หลา
โอ้โหน้องกู
สร้างกินน่ะของกู
โอ้โหยังกูถามกูเนาะ
หลาสิไปอยู่รถใหญ่นะ
กับอันกับน้องจุเมเตีย
บักไก่ก็จะไปบ่
กุ้งนะพอเลิกแล้วเขาสอนให้เราหลายหลาย
อืม
ไม่เตียก็เอามาให้เท่านี้
มันจะไปบ่อนมันเกิดอีก เสือที่สาม
บ้าลอย มันเกิดแล้วก็ไปหาสติง สติงไปขอดลูก แล้วก็ไปหาแม่ใหญ่ก็สองเถื่อ
สี่แล้ว
สี่เทื่อซ้ำก็กระพอน้องแท่นย่ายงานพี่น้องเอ้ย
อืม
พอน้องแท่นกระบอลที่สี่เดียวนี่
เอาบนนี่ซีเลยแต่
ง่ายไปเรื่อยเป็นรถไถโอ่ง
อืมบ่ได้สนลูกนะก็พาใช้ป้าไปใช้ไป
กลางเนาะ
มึงห้ามมาจังมาหาแม่บ่อืมอยากมืออยากมือหาบักแต่
ไก่มึงอย่าเล่นทีมกูนะไก่
อยู่งานดีแล้วพากันไป
งานดียังบัดหายเข้าปัดเบกอันกะกระโพดบัดหายโสระบาดบัดขมิ้นไปอยู่บัดหายโสหาบาท
อ้าว
อืม
หมองเขาตะอีกนะ
มันก็เกินไป
อืม
อืม อืมเกือบหาบาทก็ได้เงินเลยเนาะ
อืม
ได้สอบก็หาร้อยบ่
อืม
เจอละร้อยสองร้อยเอาคือลดลงลดนะเฮ้ย
อืม
สบระบาดเธอว่าบ่ไหวเจ็บสลังเลย
อย่าเล่นของเถา
ให้มันน่ะดูแหมมันดื้อดื้อ
ไก่ยา
ไม่ได้หูจัก
มันบ่แม่นมันจะไปจากยาเด้อ
กูจักแต่ว่าขั้นขั้นเงียบแล้วมันจะหยุด
ถือนมอยู่นี่บักอันนี้นี่
โอ้ยนมกับกล่องเดียวหั่นน่ะกับเต้าหั่นน่ะ
ไปเบิ่งแบ่เพิ่นจะได้พันหนึ่ง
บ่แล้วสิ สิถือเอาไปมันบ่ทันได้ถือลงมา
คนละเป็นร้อย
เดี๋ยวใคร
เป็นพัน
ซื้อมากินบ่
อืม
ไผแน่สิเอานะ
เมื่อคนนั้นในงาน
ในงานในไส
ไปคนไปละ
เออ
ของอันไอฮิปนะ คนสิบเอ็ดคนแบะแปดร้อย
อ้าวกูได้บอกออกก็บ่ให้กินแหละเนาะไปอ่ะ
ออกเบิร์ดน้องเขาจะฮักฮักออกในงานครับ
บ่อันมันตัวใหญ่สำไดพูดเดียวนี่
มันสักแปดร้อยครับ
บ่หมายถึงว่าบ่ได้ให้เอามากินอยู่เฮือนบ่เดียวนี่
อืม
มันอยู่ มันก็ได้กินแต่สร้างหั้นแหละที่อย่างเราเฮาก็กิน
กูบอกลุงแต่อยู่ลุงแต่จังนี่ก็เอิ่นจอม
นกที่ราคาอยู่ได้แกะแบะเลย
ห้องเรา น้ำสามตัว
ชวนเรากินอยู่
เอามาโหลดเราอ่ะขอนสายมาโหลดเรา
เขาเขาเห็นแบะเขาเห็นแบะตัวหนึ่งในเฮือนเลยอยู่ในเฮือนจะเข้ามาทางไหน
โอ้ย
บูอุ้มเอา
จะเป็นแบะ
ลูกหมอนี่พัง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 อีแม่สิบอก
เขาในเทือนที่มันเหาะเข้าไปในห้าง
บักว่าสิไปอยู่ขี่รถใหญ่ บ่
พังไว้ลูกแต่มันห้องเอเอเขาฉีดได้มันห้องเอเออยู่ในเฮือนเขาฉีดได้เขาไปเอา
ไปล้างมือกันสิไปขี่รถใหญ่นะ
อืมเขาก็ว่ารักเนาะ
หลักนะผมมีไปอยู่
โอ้ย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 
เออ ก็มีคนอยู่
อ่ามันเข้าได้จังไดหรือว่า
อย่าเฮ็ดร้อยร้อยมึงสิ
เขาจะมันแลดเขาไปประตูได้ป่อง
ร้อยมึงอย่าให้มันไปน้ำเด้อร้อย
เออบอยมันไปน้ำเด้อ
เออ
อื้อ
อันนั้นก็
มันก็
อันกระเบื้องดีเถอะ
มันแตกนะ
อืมเขาว่ากระเบื้องดีวิ่ง
เข้าไปมากก็เขากวง
กิน กิน
มากมันจะบอก
บ่ได้มากแล้วมันแตกนั่นแหละมากมันแตกไปซื้อ
มันเหาะหมดแล้ว
เจ้าจะมัน
มัน
ดิน
เหาะ
แห้ง
ดินฮ้อนดินแห้งหั่นวะ
มันแห้งมัน
เขาไปยังนะฮะ
เฮ็ดบ่ดีเลยมันก็ดีเหรอ
พ่อใหญ่พามได้ยินนะเราก็หาอีไปว่าเราเฮ็ดบ่ดี
มาว่าว่าเล่าให้เขาของพิษมันมึงกล้าว่าโอ้ยของกระ
ฮัลโหล ไปก่อน
มึงไปใช่ไหม
ติดมันสิแห้งไว้แล้วเหรอ
สิไปใช้ ไปเรียกกูแล้ว
เอาไปอยู่เที่ยงซะ
ไม่เข้ามาแล้ว
โอ้มัวแต่ร้อนอันนี้
เดี๋ยวพานี้เที่ยงได้แม่ที่ไปบ้านน้องชิโน่อยู่แล้วนี่
เออเออ
ไปนะแม่เมื่อจิบเข่านี่อีนี่กันเลย
มึงดูนะคนเขาไปจนน่ะก็เสียอันทีมกูนะผูเอาเขาในผู
มันจะได้อาบน้ำน้ำแล้วบ่เดี๋ยวนี้
อืม
น่ะ
เราถือเพลเราสิไปอาบน้ำแล้ว เราหลินโทรศัพท์แล้วข้าวหนึ่งเราก็อยากไปกินผัก
เพื่อสิฮอดเพลพอดี
มึงจะไปจกอย่างเด้อ
เพลงก็มาพอดีครับ
มึงดูนะไปหาดูทีมกูผูอันหนึ่งก็เอาเขาในผู
โอ้ยอยากกับเศร้าบ่บันหูเนี่ยน่ะนะ
มันเอาไปเสื่อง
ไป
อยากนอนเลยนะนี่นะ
ยังจังมือเขาจะลงมา
นอนอยู่โลด
มืออื่นเอาไว้ลงมาอีกว่าลูกเป็นหนึ่งเฮือน
ต้องจะมือออกนะ
คักอะไรคักเลยนะพอดีกินกับ
อืมก่อยกุ้ง
มืออื่นสิสิไปเนี่ยามมื้อเช้าจังวะห้วยสามบาทมื้อนั้นได้อยู่แล้วสวยอันนี้
อืมพี่แม่มึงเอ้ย
เอากูก็มอดแต่สร้างหั่นน่ะ
ถั่วอันนี้ก็เราก็เอานี่พี่เนาะ
ปันกันก็มาสอนสามบาท มันค่าสลามมันเขาสลามถ้ามันหึสลามขึ้นมันก็บ่หึน้องก็มีเท่านะก็มีกุ้งนะเฮ้ยมันหามีเท่า
อืมหางน้ำไหมเท้าหางน้ำไหมเท้ากุ้งอะ
อืม
กุ้งนั่น
อืมมันกุ้งนางงามหักเท่าเลย
อืมน้องไม่เท่า
พอใหญ่เข้ามาเนี่ยบ่ได้เอาง่ายหรอกติดต่อออกมาเนี่ยคลิปต้น
อืม
ก็ยังมาเห็นเรื่อยๆมัน
หมดเดือนหกไอ้กลมเราก็ยังวะ
จะเอาไปคอขาวเขาด้วย ใช่ปะ
อืม
ไปคอเห็ดของเขา
บอกแล้วเขาเขาบริจัก
ฮะ
เขาบริจักต้องมันเขาเห็นไปเลยนี่คนขอข่าวเขายังคนเขายังบอกเขา
ตะกลมนะ
โอ้ยเป็นพระเอก
ตะกลมนะอือ
อ้าวรถที่นะ
เขาเห็ดต่อตลอดกับไปคอเขาน้ำพี่อ้าย
อีเวอร์ว่ะ เงินเงินเจ้าน่ะบ่เหลือดอก
เขาใส่เงินใช้
อันลุงกลมเบยจักมีแต่เอามาให้กินเรื่อยๆพอแล้วบัดว่าหักเงิน
ว่าเพื่อนไปโคเขานั่นได้เขาเห็ดเขาเห็ดลังนี่ก็จนสิเละเลย
เขาให้ให้เอ้า บอกแล้วว่าเห็ดเห็ดต่อนั้น
เขาก็ไล่สิกันเลย
เออเขาบอกเอาครับเอา
เนาะก็แล้วว่าเห็ดตัวนั้นก็จ่ายเงินเขาก็อยากจ่ายเนาะเผื่อแล้วเงินก็เขาก็อยากเบิกต่อเนาะ
หมดแล้ว
หมดเดียว มาเลย
เจ้าหน้าที่อ่ะ
แปด
ห้องเอามาเลย อย่าขึ้นได้
มามา
หมองมักแทบตกได้ไก่หมองนั่นนะ
แท็กโต๊ะห้องไม่ได้ลอย
เอาตัวแกนหักมันดิ
สุดยอดพี่น้อง
ไว้ขามันหักเลย
ป่นกบครับมัน พักที่
มาลอย
พักกาด
มึงอีตัวใหญ่ๆนะ
อยากลงบอมงลงบอมงลงดอก
ประกาศโต๊ะตรงนี้
บอมงลง
มามามากูจะเมื่อกูจะไปบ่แล้วกูจะหอดแดด
เอาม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 าเออ
หิวเมื่อในใหม่มากล้วยนะ
เออ เอาผมผมมือมือมือเอามา
นี่
ปิดนะนะ
น่าใช่
ลาเลยพี่น้องพอกันขึ้นมาสบายดี
อันนี้
อืม
เอาไปแบบ.